การต้องอิงราคาตลาดโลกทำให้เมื่อราคาน้ำมันผันผวนและปรับตัวสูงขึ้นนะครับราคาน้ำมันในประเทศจึงต้องปรับขึ้นตามไปด้วยขณะที่ผู้ที่ติดตามปัญหาพลังงานของไทยตั้งข้อสังเกตนะครับว่าจริงๆแล้วเราก็มีแหล่งน้ำมันอยู่ในประเทศจำนวนมากแล้วทำไมจึงไม่กำหนดราคาน้ำมันเองทำไมเรายังต้องใช้น้ำมันนำเข้าที่มีราคาแพงไปหาคำตอบเรื่องนี้ในช่วงวาระประเทศไทยกับคุณดวงดาวอิสริยะครับ
หลายคนคงสงสัยนะคะว่าเวลาราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับขึ้น ราคาน้ำมันในประเทศก็จะถูกประกาศปรับขึ้นโดยทันที แต่ทำไมเวลาที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับลดลง ราคาน้ำมันในประเทศกลับปรับลดลงช้า หรือไม่ก็ไม่ปรับลดลงเลย การปรับขึ้นของราคาน้ำมันอย่างต่อเนื่องนั้นทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องแบกรับค่าใช้จ่ายมากขึ้นค่ะ แม้ว่าหลายคนจะพยายามหาวิธีประหยัดต่างๆนานา แต่ดูเหมือนว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของน้ำมันนั้นจะไม่ได้ลดลงมากนัก แม้ว่าบ้านกับที่ทำงานจะมีระยะทางห่างกัน ยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งไม่ไกลนักในความรู้สึกของพานุมาตร แต่เขาก็ต้องให้ความสำคัญกับช่วงเวลาในการเดินทาง รวมไปถึงเส้นทางที่จะช่วยประหยัดน้ำมันให้มากที่สุด เพราะนั่นหมายถึงค่าใช้จ่ายที่อาจเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น แม้จะใช้ทั้งสองวิธีนี้และเลือกที่จะไม่ออกนอกเส้นทาง แต่ค่าน้ำมันรายสัปดาห์ที่พานุมาตรต้องจ่ายก็ไม่ได้ลดลงเลย
สวัสดีครับ Power Gas โซฮอล์เก้าห้าเต็มถังไหมครับ
โซฮอเก้าหนึ่งเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาทเป็นค่าน้ำมันที่พานุมาตรต้องจ่ายเป็นประจำทุกสัปดาห์ จากเดิมที่เคยจ่ายเพียง ห้าร้อย บาท เพราะช่วงที่ผ่านมาราคาน้ำมันปรับขึ้นแทบทุกสัปดาห์
ค่าน้ำมันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่เราจะต้องจำเป็นที่จะต้องจ่าย แล้วพอพอน้ำมันมันขึ้นราคาเนี่ยเราก็ต้องควักโดยที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ครับ
เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องใช้น้ำมันแพง
อืมก็มันขึ้นตามราคาน้ำมันโลกอะฮะ ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าเออเราก็ต้องแบกรับไอ้ภาระตรงนี้ไปเรื่อยๆ
เราจะตั้งราคาของเราเองก็ได้ครับแต่เพียงแต่ว่าการตั้งราคาน้ำมันของเราเองเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังว่าถ้าเราตั้งราคาสูงเกินไปคนก็จะนำเข้าน้ำมันจากสิงคโปร์มาขาย ในขณะเดียวกันถ้าตั้งราคาต่ำเกินไปคนก็จะเอาน้ำมันในโรงกลั่นในประเทศเนี่ยออกไปขายที่ประเทศสิงคโปร์เพราะฉะนั้นเนี่ยการเทียบเคียงราคาเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นนะครับเพราะว่าสินค้าน้ำมันเนี่ยเป็นสินค้าที่ ไม่มีตลาด ที่กำหนดแน่นอนตายตัวนะครับ
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาราคาน้ำมันในประเทศประกาศปรับขึ้นตามราคาน้ำมันในตลาดโลก สิบสาม ครั้ง โดยน้ำมันดีเซลจากราคาลิตรละ ยี่สิบเก้าบาทสามสิบเก้า สตางค์ ปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็น สามสิบสองบาทสามสิบสาม สตางค์ หรือเพิ่มขึ้น สองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ในช่วง สาม เดือน ขณะที่เบนซินจากราคาลิตรละ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ปรับขึ้นเป็น สี่สิบสามบาทแปด สตางค์ หรือเพิ่มขึ้น เจ็ดบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ในช่วง สาม เดือน หลายคนก็คงคิดอย่างคุณพานุมาตรนะคะว่าราคาน้ำมันในประเทศที่แพงขึ้นนั้นมาจากการปรับตัวของราคาน้ำมันในตลาดโลกและเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องจำใจยอมรับค่ะ นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์อธิบายโครงสร้างราคาน้ำมันขายปลีกว่าประกอบไปด้วยราคาหน้าโรงกลั่นซึ่งก็คือต้นทุนน้ำมันดิบและต้นทุนโรงกลั่นบวกด้วยภาษีไม่ว่าจะเป็นภาษีสรรพสามิตภาษีมหาดไทยและภาษีมูลค่าเพิ่มบวกด้วยเงินที่ต้องหักเข้ากองทุนและสุดท้ายก็คือบวกค่าการตลาดซึ่งก็คือค่าขนส่งและค่าดำเนินการต่างๆที่บริษัทต้องจ่ายค่ะอย่างเช่นค่าสร้างสถานีค่าบริการน้ำมันค่าบุคลากรและกำไรที่บริษัทน้ำมันควรจะได้รับสำหรับค่าการตลาดนั้นนะคะนักเศรษฐศาสตร์มองว่ารัฐบาลมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปควบคุมแล้วก็ตรวจสอบเพื่อไม่ให้มีการเอาเปรียบผู้บริโภคมากเกินไปค่ะซึ่งในปัจจุบันรัฐบาลได้ใช้กลไกของปตท.ควบคุมค่าการตลาดในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการที่มีส่วนแบ่งการตลาดมากที่สุดค่ะ
มันหลายปีมาแล้วรัฐบาลไม่ได้ควบคุมราคาขายปลีก เพราะฉะนั้นค่าการตลาดเนี่ยเขาก็จะปล่อย ให้เป็นกลไกการตลาด เขาก็อาจจะดูแลติดตามบ้าง แล้วก็ใช้กลไกผ่านปตท.เนี่ยแหละเป็นตัวที่คอยไม่ให้ค่าการตลาดมันแพงแต่จริงๆแล้วในทางปฏิบัตินี่ก็คือว่า ใครจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะว่านะจริงบริษัทน้ำมัน เพียงแต่ว่าปตท.ซึ่งเป็นเครื่องมือของรัฐเนี่ยจะคอย แค่ว่า สร้างไอ้การแข่งขัน ไม่ให้ค่าการตลาดเนี่ยมันสูง
ขณะที่ประธานอนุกรรมาธิการเสริมสร้างธรรมาภิบาลวุฒิสภาก็มองว่าปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันแพงนั้นมาจากการต้องอ้างอิงราคาตลาดต่างประเทศโดยไม่ได้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงในประเทศค่ะขณะที่น้ำมันดิบในประเทศก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้เพื่อลดต้นทุนการนำเข้าด้วย
ต้นทุน ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเบนซินเก้าสิบห้า ถ้าดูจากแต่ละรัฐเลยเนี่ย ราคายังถูกกว่าประเทศของเรานะ สหรัฐอเมริกาเขาก็นำเข้าใครจะเคยรู้บ้างว่าประเทศไทยส่งน้ำมันดิบขายให้กับสหรัฐอเมริกาด้วย นะฮะแต่สหรัฐอเมริกาเนี่ยราคาเบนซินเก้าสิบห้าเขาถูกกว่าประเทศไทยนะฮะ
น้ำมันดิบบางส่วนเนี่ยที่คุณภาพมันดีนะฮะ เมื่อกลั่นแล้วเนี่ยได้เบนซินเยอะนะฮะ นะฮะแต่นี้ขณะที่ประเทศไทยเนี่ยเบนซินล้นนะฮะต้องการดีเซลเยอะ เพราะนั้นบางส่วนเนี่ยนะฮะน้ำมันที่ดีเกินไปแล้วก็กลั่นได้เบนซินเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องขายต่างประเทศไปนะฮะขณะนี้ผมกำลังร่วมกับสถาบันปิโตรเลียมเนี่ยเพื่อจะกระจายน้ำมันเหล่านี้นะคือในอนาคตเนี่ยนะฮะจะห้ามส่งออกแต่ต้องมีผู้ซื้อ
ที่ผ่านมานั้นปตทมักจะชี้แจงว่าต้องเป็นผู้แบกรับค่าการตลาดที่ขาดทุนอยู่บ่อยครั้งนะคะ สวนทางกับความรู้สึกของผู้บริโภคน้ำมันค่ะ ที่เห็นว่าเป็นผู้ถูกบังคับให้แบกรับภาระนี้ต่างหาก เห็นได้จากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ที่ผ่านมาปตทนั้นมีกำไรสุทธิกว่า หนึ่งแสนห้าพัน ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กว่า สองหมื่น ล้านบาทราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนั้นก็ทำให้หลายคนเปลี่ยนมาใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงนะคะ เพราะว่าราคาต่ำกว่าน้ำมันหลายเท่าตัวแต่ว่านักวิชาการจากสภาวิจัยแห่งชาติก็มองว่าด้วยต้นทุนค่าขนส่งก็จะทำให้ในไม่ช้าก๊าซธรรมชาติจำเป็นที่จะต้องปรับราคาสูงขึ้น กลับมาติดตามกันต่อในวาระประเทศไทยวันพรุ่งนี้ค่ะ